สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
จีนทดสอบรถไฟแม็กเลฟวิ่งทะยาน แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำเร็จ ห้องปฏิบัติการตงหูในมณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของจีน ประกาศความสำเร็จครั้งใหม่ในด้านเทคโนโลยีแม็กเลฟความเร็วสูง หลังจากมีการทดสอบเร่งความเร็วของรถไฟต้นแบบขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง ตัน แตะ แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในระยะเวลาเพียง ห้าจุดสาม วินาที ซึ่งเป็นหมุดหมายสำคัญในการวิจัยแรงขับเคลื่อนพลังแม่เหล็กไฟฟ้า รายงานระบุว่าการทดสอบข้างต้นใช้รางรถไฟยาว หนึ่งพัน เมตร ตัวรถไฟทำความเร็วแตะระดับสูงสุดที่ตำแหน่งราว หกร้อย เมตร และหยุดวิ่งได้อย่างมั่นคงณจุดสิ้นสุดราง โดยการทดสอบวิ่งครั้งนี้ใช้ระยะเวลาทั้งหมด แปด วินาที ความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากระบบกำกับทิศทางแรงยกลอยพลังแม่เหล็กไฟฟ้าแบบถาวร บวกแรงขับเคลื่อนพลังแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเอาชนะความท้าทายหลายประการ อย่างความเสถียรทางอากาศยพลศาสตร์ความเร็วสูง การสื่อสารไร้สายแบบความหน่วงต่ำ และการควบคุมมอเตอร์เชิงเส้นอย่างแม่นยำ รายงานเสริมว่านี่เป็นการสร้างสถิติโลกครั้งที่ สาม ของห้องปฏิบัติการในรอบ หก เดือน ต่อจากความสำเร็จก่อนหน้านี้ที่ทำความเร็วแตะ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน และ เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ห้องปฏิบัติการระบุว่า รางรถไฟยาว หนึ่งพัน เมตร จะเป็นแพลตฟอร์มแบบเปิดที่สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาระบบขนส่งแม็กเลฟรุ่นถัดไป การส่งยานอวกาศด้วยพลังแม่เหล็กไฟฟ้า และโครงการเศรษฐกิจการบินระดับต่ำ โดยส่งเสริมการคิดค้นเทคโนโลยีการขนส่งอันล้ำสมัย ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ